คิดถึงพ่อบ้าน เพราะว่าเรามาด้วยกันบ่อยๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พาหลานไปโรงเรียนค่ะ ป้าย
แถวยาว แถวยาว
เข้าแถวแล้วเหรอ
เข้าแถวสวนไทย
อ้าว ยังไม่ได้ให้ตังค์เลย แม่ให้มายังอ่ะ
ยังแม่ลืม
ไปส่งหลานกลับมาแล้วค่ะ พาแวะ ฝายหน้าวัดหนองใหญ่ค่ะ มีสวนสุขภาพ มีเป็นสนามกีฬา เดี๋ยวพาไปเดิน รอบๆฝายค่ะ ที่จริงเราขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยเป็นนะคะ พ่อบ้านไม่ให้ขี่มา10 ปีค่ะ ตอนนี้เขาจากไปแล้วเรา ก็ต้องขี่เองค่ะ ขี่ไม่เป็นก็ต้องขี่ อากาศดีค่ะ สดชื่นไหมคะ พาไปดูน้ำก่อน พามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ ที่ฝายหนองใหญ่ เป็นสวนสุขภาพอะค่ะ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายเนาะ ต้นไม้สวยๆ แดดอ่อนๆตอนเช้า ฟังเสียงนกค่ะ ก็ทำให้ผ่อนคลาย เสียงนกจิบจิบค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินกันสักรอบหนึ่งค่ะ จะถึงรอบไหมเนี่ย เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาใส่บาตรให้พ่อบ้าน แล้วก็หลานชายมานอนเป็นเพื่อนค่ะ ช่วงที่พ่อบ้านจากไป มาแล้วก็คิดถึงค่ะ คิดถึงพ่อบ้าน เพราะว่าเรามาด้วยกันบ่อยๆ เขาเคยยืนถ่ายรูปตรงนี้พ่อบ้าน ยืนที่ตรงนี้ ที่สะพานนี่ เมื่อกี้เรายืนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ตอนนี้ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้แล้ว ลงไปข้างล่างกันค่ะ มีปลาช่อนตัวใหญ่เลยข้างล่างนู้น กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ นี่รังอะไร เดี๋ยวไปดู แตน เห็นไหมคะ รังแตน เกาะอยู่ที่เสา ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ